ฮัลโหลทุกคนนี่อยู่กับช่อง นั่นแหละไม่รู้จักช่องชื่อไม่ได้ชื่อยาวว่า NUN นะคะฮัลโหล
รถไอ้เงียบต้องเปลี่ยนลูกยางลูกปืน
จืด เอ้ย
ยาง
วันนี้จะมาดูว่าใครทำตัวแปลกๆมากในช่วงเปียตายนะทุกคน
มาก
มาดูกันเลย เธอเอียง อะไรอ่ะนี่ ว่าอะไรอีอยากรู้ บอกมาบอกมาบอกมา
ขับมาเนี่ยไปไหนไปกันหมดอ่ะ
เอ้ย
70 80เนี่ย100เนี่ย
งะ
80 ดีไปไหนไปไหนหมด
งะ คนเชื่อเป็น นี่ อะไรแรงบอด ฮะ ไม่นะไม่นะอะไรเนี่ยมันรวมกลุ่มตรงนี้แหละ แต่สิ คนนี้น่าจะพูดว่าอะไรเอ้า ไม่โดน ไม่ใครแปลกๆเลย นะ ใครแปลกๆจริงๆ จิ้ว จิ้ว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 หลังคานไหมโอ้ไม่โดนอ่ะ ว่าแปลกสุด เรื่องอะไรเนี่ย โอ้โห คนนี้ตาย ไม่ยุ่งดีกว่า เนี่ยนั่งสปอร์ตเล่นดีกว่า นี่คือตอนเขาไปคนเดียวน้ำขิงไม่อยู่อ่ะ ช่องน้ำขิงชื่อช่องว่าเดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวก็รู้ชื่อช่องน้ำขิงฝากไปติดตามช่องน้ำขิงด้วยน้ำขิงบอกว่าเกิดครบ1,000 ไลค์อ่ะ1,000 ไลค์อ่ะ จะไม่รู้อะไร ใครมอไซค์มาจอด
ซื้ออะไรไหมเนี่ย
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยออกไม่ได้รถติด ฮ่าฮ่าน่ารักเลย อะไรนะ ไปดีกว่า ไปเจอสดไป
แน่นะรถน้ำมันเครื่องต้องถ่าย
อะไรอ่ะพูด มันด่าไปเรื่อย
ไอ้เกียร์มันเครื่องอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
รถมันอื้อๆดูยางฮะ
มันเป็นเงียนๆนะ
ทำได้ไงก็ไม่มีเงินไง ถ้าเรามีตังค์ก็จะทำไง
อะไรไปดูสิไปดูสิ น่าจะดูแอบไปนะ แอบดูดีกว่า จะเนียนๆนะ
สี่มาเนี่ยดู
นี่สอง นี่ดูอยู่
ว่า
มันไม่เห็นนะ
เออดูให้หน่อยสิดูให้หน่อยบอกหน่อยหน่อย
ไม่เห็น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 นะ
มอไซค์มาไปก็ไปเร็วๆเข้า
อะไรวะนุช
ไม่รู้ มอไซค์มันเลี้ยวแถวนี้
งงงงงจึบ อุ้ย ขับรถไปต่อ
ข้ามกินอะไรแวะซื้อไปเลยข้ามไปแล้วข้ามไปเลย
เอาเขาบอกจะไปบิ๊กซ
ไม่ไปหรอกไปทำไมแค่นั้นน่ะ
ี อ้าวป้าไม่จ่ายค่าไฟเหรอ
แอบดูเหมือนเดิม
ไอ้ทีมกี้ไม่บอกให้เดินไปเลยล่ะ
โอ
เดี๋ยวนี้กำลัง้จะดูคนอยู่นะ
ย มันไกลนะรถมันติดนะป้าขับคันนี้ไปเหรอน้ำมันพอไหมน่ะ
โอ้ ย แล้วแต่ไป
ทำมา
ทำแล้วเป็นอะไรเนี่ยแล้วเป็นอะไรไม่เป็นไรเลยเนี่ย
ไปดีกว่า
ความร้อนปกติน้ำมัน
เครื่อง
มาอยู่แล
อะไรฮะ
น้ำมัน้เครื่อง
ว
โอ้
เติมยังบอกว่าขาด
ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วย แต่ยังไม่ไป นะ อุ้ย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  อุ้ยรถติด ไม่ติดหรอกรถจะพัง มือ
บัตร
ชึบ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  ฮ่า อะไร ไปแวะดูหน่อยสิ จิ้ว รถนี้ล่ะ จึ๊บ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  เหนียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถพังเลย ไม่ใช่พังหนีรถขยับเลย กับรถขยับ
มองไหน ป้าไม่ไปร้านอาบเย็นไม่หรอ
น้องถ่ายคลิปอยู่
ที่ไหน
ร้าน
ไปตอนไหนนะนุช
ตอนเย็นว่าไม่ไงป้าว่างป้าก็ไปทางนี้ ให้มันดูด ที่อะไรเศษ
อะไรวะเนี่ยของเขา เออ
อุ้ย ทำแบบนี้ได้ไหมนะ โอ้โหขึ้นข้างบนไม่ได้อ่ะ
ติดไป จอติดไป
โดดิโดดิโดโด
มันลอย
ขึ้นบนจากขึ้นข้างบนไม่ได้โอ้โห
มันสั้นเกินคำนวณไม่ถูกหรอก
มันจะขึ้นยังไง จะขึ้นสิ ลอง
มา ลงเอากระเป๋า
ขึ้นออก จิ้ว ขึ้นได้แล้ว
ดูของนี้ลง
แม่ถ่ายคลิปอยู่
เอากระเป๋า เออกระเป๋าลงมา
แล้ว
เออ
ลงฝั่งไหน
ดึงลองดึงได้ลองดึงได้ปะ
ถ่ายคลิปอยู่ชื่อเอาไป โอ้โหนี่
นี่ของฟ้านี่นะ
ป้าใส่ชาร์จอ่ะ
ไป
ไอ้ที่ดึงมาหลุดเหรอโน้ตต้องซื้อ
ว
ที่ดึงมันมีใช่ไหมนะมันบางอะไรเกี่ยวโน้ตน้ำหนักเราต้องซื้อนะ
นี่ เอ้ยแป๊บนึงแบบ นี่ก็ จึ๊บจึ๊บ บ๊ายบาย บ๊ายบายฝากติดตามช่องนี้ด้วยฝากกดไลค์ด้วย ก็จะไป อ๋อ บ๊ายบายทุกคนแต่ยังไม่ได้ออกนะ แล้วยังไม่เสร็จด้วย ไม่เอา นี่
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าเร็ว
ไม่เบาๆให้อยู่แล้ว
สี่
ไปเดี๋ยวมันยังไง ไปเดี๋ยวเขาไปถอนเท้าไป
นี่ เอาไปติดตามช่องนี้ด้วย
เริ่มไหนอะ
นี่ เนี่ยน้อยมิ้นเองค่ะเนี่ย ปะ เนี่ยพอไปติดตามด้วย เนี่ย แล้วชื่อ NUN เองใน Free Fire บ๊ายบายทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ไปจบ จบจ้า จบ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 ดิ